สวัสดีครับวันนี้เรามาแจกตังค์นะครับทายแบงค์มีแบงค์ร้อยแล้วก็แบงค์พันใครทายถูกรับไปเลย1,000นะครับโอเคครับไปเริ่มร้อยกับแบงค์พันถ้าทายถูกรับไปเลย1,000
แบงค์ร้อยครับ
ได้1,000ในมือพี่จะมีแบงค์พันกับแบงค์ร้อยถ้าทายถูกรับไปเลย
แบงค์พันครับ
แบงค์พันครับพันครับ
แบงค์พันไม่ถูกเอาไปได้100ฝากติดตามช่อง YMC พี่ด้วย TikTok
ได้ครับ
โอเค
แบงค์พัน
แบงค์พันชัวร์นะ
ชัวร์
เรียบร้อยได้ พันครับ
แบงค์ร้อยครับ
เปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนไหม
แบงค์พันครับ
แบงค์พัน ทายผิดนะครับได้100ไม่เป็นไรครับ
แบงค์ร้อยครับ
100ได้1,000นะครับ โอ้โหสุดยอดจริงเลย
แบงค์พัน
แบงค์พัน โอ้โหทายถูกนะครับได้1,000
แบงค์ร้อย
ทายถูกได้1,000
แบงค์พันค่ะ
แบงค์พัน
พี่พลิกมือให้หน่อยได้ไหม ถ้าทายผิดอ่ะอย่าด่ากูนะ
อ่ะ
พี่อาร์มันทายเล่นๆแบงค์พันค่ะ
แบงค์ร้อย
โอ๊ยก็บอกว่าอย่าด่าก็
อ่ะ ครับ
แบงค์ร้อยค่ะ
แบงค์ร้อยยืนยันคำตอบไหมเปลี่ยนใจไหมครับ ไม่เปลี่ยน พี่ให้อีกรอบหนึ่งเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนตอบแบงค์ร้อย ถ้าทายไม่ถูกให้100
ได้ค่ะ
โอเคครับ
อ๋อ
แบงค์พัน ได้รางวัลปลอบใจ100
100เพิ่มสูงไม่ได้หรอ
ได้โอเคครับขอบคุณมากนะครับเลือกเป็นแบงค์อะไรครับ
ค่ะ แบงค์ร้อยป่ะคะ
เปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
พี่ให้อีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ
อีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนก็ได้ค่ะ
ทายถูก โอเคครับ ฝากติดตามช่อง YMC พี่หน่อย